ครับ อันนี้ก็ดูวิธีการนะครับของอาการตั้งค่า เตรียมความพร้อมก่อนการใช้งานนะครับ ก็ใช้แอปพลิเคชันนะครับที่ชื่อว่า LASERHIT นะครับ มีทั้ง Android iOS นะครับแอปชื่อว่า LASERHIT นะครับ LASERHIT คือการยิงเลเซอร์ไปโดนนั่นเอง ก็นำเป้านะครับนำเป้าที่ให้มาติดไว้ทางด้านบนนะครับ จะหนีบหรือจะยังไงก็ได้ครับ แล้วก็ใช้สมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตก็ได้ครับ มาตั้งข้างหน้านะครับ ระยะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เซนถึง หนึ่ง เมตรนะครับ ห่างจากเป้าเพื่อจะให้แอปทำงานร่วมกับเป้าที่เราได้ติดไว้ ซึ่งเป้านี้เราจะปริ้นเป็นรูปแบบอื่นก็ได้นะครับ ก็ติ๊กไปครับ acknowledge นะครับ ก็เป็นการเตือนเรื่องความปลอดภัย เราสามารถเข้าไปตั้งค่านะครับ รูปแบบของเจ้าตัวขนาดกระสุนได้ แต่ว่ามาเรา ถ้าเกิดเราใช้ครั้งแรกนะครับ เช่นเลือก practice ไปเลยก็ได้นะครับ เร็วๆ แล้วก็เลือกตรงคำว่า free target นะครับ ตัวแรกนะครับ เลือก practice นะครับ เลือก free target แล้วก็เริ่มต้นเลยนะครับ ก็ในแอปก็จะมีการเตือนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ว่าให้เช็คกระสุนในรังเพลิงนะครับ ถอดแมกกาซีนออกนะครับ แล้วก็จะไม่ใช้ลูกจริงนะครับ หลังจากนั้นกด ready นะครับ พร้อมเพื่อเข้าไปตั้งค่าครับ ตั้งค่า เราจะตั้งค่าเจ้าตัวมุมมองของกล้องนะครับ ให้ ให้ตรงกับตัวภาพนะครับ ตัวภาพทางด้านบนนะครับ ก็อาจจะถอยมาหน่อยนะครับ ถ้าเกิดขาตั้งกล้องเราเตี้ยนะครับ แล้วก็ซูมเข้าไปครับ ให้เจ้าตัว reload อยู่ทางด้านขวามือนะครับ reload อยู่ทางด้านขวามือ มันอาจจะไม่เป๊ะก็ได้ครับ ถ้าเกิดเราไม่มีขาตั้งกล้องสูงๆ ใช้แค่นี้ก็ได้นะครับ แต่ขอให้เจ้าตัวสัญลักษณ์ reload อยู่ทางด้านในกรอบตรง next เพื่อจะได้ง่ายต่อการที่เวลาเรายิง reset นะครับ เราก็กด next นะครับ set up reload อ่าแล้วก็กด next ได้เลยครับ จะเห็นว่าพื้นที่สีแดงนะครับ จะอยู่ตรงกับตัวสัญลักษณ์ของเราเพื่อเราจะได้ยิง reload ได้ง่ายขึ้น แล้วก็ next ครับ check light นะครับ check light ตรงขึ้นคำว่า check light เนี่ยเจ้าตัวเลเซอร์ก็จะให้เราเราดูครับในแอปจะให้เราดูว่าตรงไหนเป็นพื้นที่สีขาวหรือพื้นที่สีดำเพื่อจะได้ตรวจสอบตรงจุดตกเลเซอร์ได้นะครับ แล้วก็กด next ได้เลยครับ Get ready นะครับ go to firing line นะครับพร้อมครับ Hint reload ให้ยิงไปตรง reload เราก็ทำการครับยิงไปตรงจุด reload ได้เลยอพอเรายิงตรงจุด reload นะครับ on paper อ่าเรียบร้อย พอยิงไปตรง reload ก็จะเห็นว่า ทุกอย่างพร้อมนะครับ ก็เริ่มต้นครับ ยิงได้เลยครับ นะครับ จะเห็นตรงสัญลักษณ์ปรากฏขึ้นในแอปนะครับ ว่าเรายิงโดนตรงไหน อันนี้ขอลองยิงระยะใกล้เพื่อให้เห็นนะครับ ให้เห็น อันนี้ในกรณีที่เป็นนกนอกก็จะเห็นว่าเราสามารถง้างนกนะครับ แล้วก็ยิงได้จะค่อนข้างรวดเร็ว ถ้าเกิดใครใช้ปืนที่สามารถยิง double ได้เลย เช่น Beretta เก้าสิบสอง เอฟ เอส หรือบางตัวนะครับ ที่สามารถยิงเป็นไก double ได้เลยเนี่ย ก็จะช่วยให้การยิงซ้ำทำได้เร็วขึ้น นะครับ เราก็สามารถยิงได้เรื่อยๆนะครับ ยิงได้เรื่อยๆ ก็จะมีแต้มนับขึ้นมาว่าเรายิงกี่นัดแล้ว ถ้าเราอยากจะ reset ขึ้นมาใหม่นะครับ เราก็แค่กดไปตรง reload ทางด้านขวามือแล้วก็ยิงเข้าไปครับ ครับ ยิงเข้าไปตรง reload ทางด้านขวามือปั๊บ อ่า ก็จะเป็นการ reset ขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงด้านขวามือทางด้านขวานะครับ แล้วก็ยิงใหม่ได้ เป้านี้ถ้าเกิดแบบเปลี่ยนเป็นรูปคนรูปอะไรก็ได้นะครับ อ่า แล้วเกิดจะ reload ก็ยิงไปตรงพื้นที่ทางด้านขวา แค่นี้ครับในแอปนะครับ เดี๋ยวจะลองสาธิตการใช้ปืนกล็อกนะครับ อย่างในปืนกล็อกก็จะต้องใช้วิธีการ นะครับ ขึ้นลำหนึ่งครั้งแล้วก็ ยิงไป ขึ้นลำแล้วก็ ยิงออกไป นะครับอ๋ออันนี้สักครู่ครับ เมื่อกี้ยังไม่ได้ใส่อ่ะตอนนี้ผมใส่ไปก่อน อย่างตอนนี้ปืนก๊อกนะครับ อ่ะพร้อมปืนก๊อกนะครับ ก็จะเป็นการยิงครับนะครับ ก็ขึ้นเหมือนกันจะเห็นแอปก็ นับ นะครับ แล้วก็ยิง reload อ่า ยิง reload โทษโอเค ยิง reload เข้าไปในจุดพื้นที่ตรงที่เราเซตพื้นที่ไว้ นะครับ พอยิงเข้าไปโดนจุดปุ๊บเราก็สามารถเริ่มยิงใหม่ได้ อ่ะอันนี้ครับก็จะเป็นการใช้งานเบื้องต้นให้เห็นนะครับ ก็ อันนี้จะช่วยให้ฝึกการไดไฟการเดินไกได้ดีขึ้น นะครับ โดยที่เราจะเห็นด้วยว่าจุดตกของเจ้าตัวกระสุนหรือการเล็งของเรานั้นอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ